อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะพาไปกินชานมไทยปั่นที่ร้านกาแฟซอมบี้คาเฟ่นะครับ
อันนี้ดูเมนูเพิ่มไหมครับผม
นี่ครับ สวัสดีครับพี่ครับ เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านอยู่ด้านหน้าครับ
นะฮะ
น้องเขาเป็นเด็กพิเศษค่ะเขาชอบเล่นอย่างนี้
อ๋อครับ
อันนี้มีอาหารด้วย
อ๋อมีอาหารนะเหรอ
ใช่ครับผม
พี่เพิ่งกินข้าวกันมาไม่เป็นไรเดี๋ยวหาอะไรกินเล่น
เอาสั่งอะไรก็ได้อะ
หาอะไรกินเล่นไง
สั่งอันนี้ทอดไหม
อะไรอะ
อันนี้ชื่อร้าน
นี่ไงมี นั่งลงนั่งลงเชิญนั่งลง
ซอมบี้ซอมบี้ นะฮะแล้วต้องล่าซอมบี้
บิงซูนี่มีอะไรบ้างคะ ถ้าพี่เอาแค่เป็นถ้วยไม่เอาพวก
บิง มันจะเป็นชุดมาเลยครับผม
อ๋อมันเป็นชุดนะเนาะพี่อยากได้เป็นบิงซูอย่างเดียวเลยอ่ะ
ใช่ มันจะเป็นบราวนี่สตรอเบอรี่ผลไม้รวมแล้วก็เป็น
อืม
mango ครับ
แต่มันปลาเป็นเซตผลไม้อย่างนี้ใช่ปะ
ถ้าเป็นบิงซูผลไม้รวมจะมาเป็นเซตนี้เลยครับ
อ๋อแต่อันนี้คือ
บิงซูบราวนี่ครับ
มีบิงซูภูเขาไฟไหมครับ
มีอย่างเดียวใช่ปะมีบราวนี่อย่างเดียว
มีบราวนี่สตรอเบอรี่อันนี้ผลไม้รวมแล้วก็เป็น mango ครับผม
อ๋อ
มีอยู่สี่ตัวครับ
ก็ได้ไหม
เอาไหนลูกเอาอันนี้เนาะบิงซูชุดนี้เนาะ
ภูเขาชุดนี้ครับ
เอาชุดนี้ค่ะอันนี้เอาเป็น มีอะไรนะคะ
เป็นบิงซูนะครับผม
บิงซูชุดนี้ค่ะ
อันนี้นะครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูข้างในนะครับ นี่ครับ พี่ถือกล้องให้หน่อยได้ไหมครับ ถือตรงนี้ครับ
ได้ครับได้
อย่าเอาอันแดงๆนะครับ
ได้ครับ
ห้ามกดอันแดงนะครับ
ได้ครับได้
อันนี้จะพาไปดูข้างในนะฮะ นี่ข้างในข้างในข้างใน นี่มีหนุมานทศกัณฐ์
นี่
นะฮะ ผมด้วย
นี่ ย้อนแสงนิดนึงย้อนแสงนิดนึง ใช่ครับผมเป็นบาร์ครับ
สุดยอดไหมเนี่ย ฮะมันสุดยอดไปร้านเนี่ย
ยิน
โอ้โหสุดยอดไหมล่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เออ ดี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 สุดยอดสุดยอดนี่แก้วลงหนังแก้วลงหนัง
ไหนอืม
แก้วลงหนังนี่ อันนี้ที่ไหนบ้างครับแก้วลงหนัง
ทั่วเลยครับผมเกือบทุกหนังครับ
อันนี้ จะเป็นยักษ์เขียวก้านกล้วยชบาแก้ว จิลิสสไปเดอร์แมนกับไอรอนแมนกัปตันยักษ์เขียวธานอส นี่แล้วก็สตาร์วอร์ แล้วก็ นี่ต้นอ้อกอแก้วก้านกล้วยไงแล้วก็มีพระนเรศวร ศรีอโยธยา แล้วก็เจ็ดประจันบาน เนี่ยมีเจ็ดประจันบานเนี่ย นี่ มีปืนให้ถือไหมอันนี้เป็นสำเภาเลยเนี่ยปืนแข่งกันสลัดใช่ปะ
ใช่ครับผมเป็นวันพีซครับ
มีปืนไหมมีปืนให้ผมไหมขอปืนหน่อย
ปืนไม่มีครับผม
ไม่มีอ่ะโอ้ เสียดาย อันนี้คือคอม ผมไม่เคยมาผมเคยมาวันนี้วันแรก เคยมาครั้งแรกด้วย ได้ไหมเนี่ย อันนี้เมเจอร์อันนี้ที่พี่ไปดูหนังมาใช่ไหม
ใช่ครับผม
ที่ไหนเมเจอร์
น่าจะอยู่แถวๆ เอาเรียกในตัวเมืองดีกว่าครับในตัวเมืองในเซ็นทรัลใช่
เซ็นทรัลใช่ไหม เชียงใหม่ไหนครับ
ที่แม่ริมนี่แหละครับผม
ไอ้ที่สมัยเก่าๆเขาเรียกว่าเซ็นทรัลอะไรที่เปิดมานานแล้ว
เซ็นทรัลพลาซ่าครับ
เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตเปิดนานแล้ว
นานนะครับ
และเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่เปิดเพิ่งเปิดใหม่
ได้เรียกครับได้เรียกกันได้เรียกกัน
แต่ว่าดูเมเจอร์หรือ SF นะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเจ้าของร้านเข้าไปดู พนักงานไม่ค่อยได้ไปหรอกครับพนักงานอะ
ไม่ค่อยได้ไปนี่คือโค้ก นี่แล้วก็นี่มีโค้กมี โซดาสิงห์ เปล่า เบียร์ สุดยอดแม่สุดยอดไหม สุดยอดไหมครับ
สุดยอดสุดยอด
นี่บอกแล้วว่าสุดยอด บอกแล้วชอบมีคนมาเยอะแยะ อันนี้ก็ มาเป็นทั่วประเทศไปเลย มาเป็นนางฟ้านางสวรรค์ไปเลย นะฮะเห็นผมไหมเนี่ย
เห็นครับเห็นเห็น
นี่ก็นี่คือ ยังไม่เปิดใช่ไหม ยังไม่เปิดใช่ไหม
ไอ้ถ้าเป็นพวกนี้เป็นเค้กขนมจะหมดแล้วครับผม
อ๋ออันนี้ก็เค้กจะหมดแล้วใช่ไหม
ใช่อันนี้จะหมดแล้ว
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยไอติมเค้ก
อันนี้จะเป
ไอ็ติมเค้ก
นเค้กใช่ครับผมเค้กไอศครีมเลยครับ
เค้กไอศครีมเลยเหรอ
มาเดี๋ยวพี่ไปเอาเบเกอรี่ก่อนนะ
อันนี้ก็อันเนี้ยฮะ
เดี๋ยวไปเอาเบเกอรี่ก่อนโอเคนะ
ไปละ เดี๋ยวไปกินกันเดี๋ยวไปกินขนมกัน
อ่า โอเคเดี๋ยวกดถ่ายอีกทีนึง
ปิดก่อนเลย